วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจจากเพจแม่เจไดเลี้ยงลูกเป็นเพื่อนมาฝากครับ เขาบอกว่าเพิ่งดูรายการโหนกระแสมา เจอประเด็นนี้น่าสนใจเลยหยิบมาเป็นอุทาหรณ์เตือนใจภัยใกล้ตัว เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเยาวชนวัย 19 ปีครับที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกหลอกว่าพัวพันคดีฟอกเงินร้ายแรง มิจฉาชีพใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาอย่างเป็นระบบครับ ก็คือการวิดีโอคอลควบคุมชีวิตเกือบ 24 ชั่วโมง แล้วก็มีการใช้ศัพท์กฎหมายข่มขู่ และแน่นอนครับมิจฉาชีพบังคับว่าห้ามติดต่อใครเด็ดขาด ทีนี้ก็ด้วยความกลัวแล้วก็ความกดดัน เด็กคนนี้ถูกสั่งให้รวบรวมทรัพย์สินเกือบ 10 ล้านบาท ทั้งเงินสด ทองคำ พระเครื่อง นาฬิกา แม้กระทั่งทุบตู้เซฟของครอบครัว แล้วก็นำทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยไปวางไว้ข้างถังขยะย่านปากเกร็ด ที่น่าตกใจก็คือมิจฉาชีพในปัจจุบันไม่ได้เล็งเป้าแต่ผู้สูงอายุอีกต่อไปครับ แต่พุ่งเป้ามาที่กลุ่มวัยรุ่นตอนปลายและนักศึกษา โดยใช้ช่องโหว่ทางอารมณ์และความไม่ประสีประสาในการจัดการความกลัวเข้ามาเล่นงานพวกเขา และที่สำคัญครับ แก๊งเหล่านี้อาจจะอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่พวกเราคิด ไม่ได้อยู่แค่ในประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้น และนี่คือสิ่งที่ผู้ปกครองต้องทำอย่างเร่งด่วนเพื่อป้องกันบุตรหลานครับ อันดับแรกท่านต้องย้ำกฎเหล็กครับ ย้ำว่าตำรวจจริงเนี่ยเขาจะไม่โทรมาขู่และก็ไม่สั่งให้โอนเงิน หากมีการข่มขู่วางสายทันทีครับ แล้วก็รีบบอกพ่อแม่ 2 คือการปักธงแดงครับ หากมีการอ้างตัวว่าเป็นตำรวจเป็นศาลบอกว่าเราไปเกี่ยวกับคดี หรือว่าสั่งให้โอนเงิน หรือว่าให้ทำอะไรลับๆเนี่ยถือเป็นมิจฉาชีพ 100% ครับ 3 คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทำให้บ้านเนี่ยเป็นที่ที่ลูกกล้าขอความช่วยเหลือครับ บอกลูกไปเลยครับว่าจะช่วยไม่ดุก่อน เพราะบางทีเนี่ยเด็กกลัวพ่อแม่มากกว่าโจรอีกนะครับ เพราะบางทีเขาคิดว่าถ้าบอกพ่อแม่ไปเนี่ยจะโดนดุก็เลยไม่กล้าขอความช่วยเหลือ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ช่วยเตือนพวกเราทุกคนนะครับว่าโลกออนไลน์ก็เหมือนดาบสองคมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันเพิ่มภูมิคุ้มกันในครอบครัว ฝากแชร์เรื่องราวนี้ไปยังครอบครัวและคนใกล้ตัวของท่านด้วยครับ